พี่โชว์เล่นอะไรน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรพี่โจ
สากุตเตอร์
ครับ น้ำ น้ำ นี่ น้ำดี
น้ำอะไรน้ำ
อะไรคือน้ำดี ถามไปด้วยค่ะ
อันนี้เลย อันนี้
สนุกไหมนะ
เออ
<laughs>
เลย
น้ำหอมมันสามารถ เอออันนั้นได้นะคะ
เออ
ขยาย
ใช่
จกเหรอ อ๋อนก
นกลูกนก พี่โชว์มาเล่นต่อเร็ว พี่โชว์เล่นอะไรนะลูก
เต้น
เล่นอะไรนะ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรลูก
อะไร
เขาเล่นอะไร เจ็บเท้าลูกเจ็บเท้าขึ้นมาข้างบน
เออใส่รองเท้ามาพี่
หนูไปเล่นฝนนะคะ
พี่โชว์ขึ้นมาข้างบนเร็ว